มีแต่ฮัมวิ่งเต็มเรื่องไปหมดเลย <laughs> ดูแล้วแบบโอ้เมาฮัม เก้าเต็มสิบไปเลยครับ แบบไม่ต้องคิดสำหรับหนังเรื่อง twenty-eight years later มันกลายเป็นหนังซอมบี้ที่แบบมีหัวใจจนผมรู้สึกว่าผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ซอมบี้เลือดสาดนะ แต่มันเป็นการเล่าเรื่องการเติบโตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งหลังที่แบบโลกเกิดหายนะ อย่างสไปค์นะครับที่ต้องออกผจญภัยครั้งแรก เขาได้เจอทั้งความกลัว ความรัก และก็ความโหดร้ายของโลกภายนอกเกาะที่เขาอาศัยอยู่ พ่อนี่ก็แบบหล่อเท่แบบเสียวใจสุดๆ ส่วนแม่นี่ก็เล่นซะแบบดราม่าซะแบบดูแล้ว หนักจนแบบน้ำตาจะไหลอ่ะ แต่คนที่ขโมยซีนมากที่สุดก็คือคนที่เล่นเป็นสไปค์อย่างน้องแอลฟี่วิลเลียม น้องแสดงดีมาก น้องได้ทุกอารมณ์เลย และสิ่งที่ทำให้หนังมันเจ๋งขึ้นไปอีกก็คือด้วยระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีที่มันผ่านไปเนี่ย มันทำให้เกิดการวิวัฒนาการของซอมบี้ บวกกับสไตล์การตัดต่อฉิบฉับฉิบฉับของแบบแดนนี่บอยเนี่ยก็ยังคงมีเอกลักษณ์และทำให้หนังมันดูมันดิบและก็โหดครับ บวกกับประเด็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็ความเป็นมนุษย์เนี่ยที่สามารถทำให้เราคิดต่อได้ หนังมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่ากับสองภาคแรกนะ แต่ว่าหนังก็ทดแทนด้วยดราม่าที่มันลึกซึ้งแล้วก็กินใจมากๆ ส่วนตอนจบถ้าคุณพี่จบแบบนี้เนี่ยเอาภาคต่อมาให้ผมดูเดี๋ยวนี้เลย เดือนหน้าเลยสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับหนังหมีรีวิวไปแล้วครับบาย